มาเบิ่งราคาฮั้วกันนะครับผม รั้วลวดหนามนะครับผม เพิ่นนับกันเป็นเส้นนะครับผม ราคาแพงขึ้นอยู่กับว่าเฮาใส่เส้นลวดหนามหลายส่ำใด และก็ขนาดความใหญ่ของเสาตัวนี้นะครับผม อย่างเช่นตัวนี้เสาขนาดหน้า 3 นะครับผม นี่ขนาดหน้า 3 3 นิ้วนะครับ ไม่ใช่ 3 เส้นนี่ ขนาดหน้านี่ 3 นิ้วนะครับผม หนึ่งต้นราคาประมาณ 100 ถึง 120 บาทนะครับผม ลวดหนามตัวนี้ตกประมาณเมตรละ 10 บาทนะครับ เมตรละ 10 บาท ก็เรียงๆ กันไปเบิ่งนะครับผม นี่ ตัวนี้แล้วแต่ว่าเฮาสิใส่จักเส้นนะครับ บางจุดก็ 4 เส้น บางจุดก็ 7 เส้น บางจุดก็ 9 เส้น ขึ้นอยู่กับว่าเฮาอยากให้มันถี่ส่ำใด คนลอดบ่ได้นะครับผม ประมาณนี้ แล้วแต่ว่างบประมาณท่านส่ำใด เฉลี่ยแล้วถ้าเป็นประมาณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผม ตกเมตรหนึ่ง ความยาวเมตรหนึ่งนะครับ พื้นที่ สมมุติพื้นที่จากตรงที่ผมยืนไปถึงสุดนู่นนะครับ 100 เมตรนะครับผม 1 เมตรต่อ 200 บาทนะครับผม 100 เมตรก็ 100 คูณ 200 ก็เป็นประมาณ 20,000 นะครับผม จากตรงนี้ไปถึงตรงนู่นใช้งบ 20,000 บาทนะครับ นี่คือค่าแรงรวมค่าของแล้วนะครับผม พร้อมใส่เสาค้ำยันให้แบบนี้ แบบนี้ พร้อมเทปูนแบบนี้ นี่คือราคาต่อเมตรของรั้วลวดหนามนะครับผม ตัวนี้ทีมงานเฮากะรับเฮ็ดอยู่เด้อ ผู้ใดสนใจเฮ็ดโคกหนองนาแล้ว อยากเฮ็ดฮั้วอ้อมไว้เพื่อป้องกันทรัพย์สิน ป้องกันรถไถไถเข้ามาใกล้เขตแดน ป้องกันงัวควายนะครับย่างเข้าไปกิน หรือว่าเอาไว้ติดนะครับผม ห้ามเข้าพื้นที่อิหยังประมาณนี้ สามารถทักเข้ามาถามผมได้นะครับผม เรื่องรั้วลวดหนามผมมีทีมงานที่เป็นมืออาชีพนะครับผม เอาไว้รับใช้พี่รับใช้น้อง รับทั่วประเทศบ่นอ ทั่วละมั้งเนาะ ค่อยถามกันแล้วกันผู้ใดอยู่บ้านใดนะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากรั้วลวดหนามไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการล้อมรั้วของท่านนะครับผม ไปแล้วครับผม เจอกันครับ สวัสดีครับ